บทที่2เสียงจากอดีต คืนหนึ่งขณะที่มารานั่งอยู่ในห้องสังเกตการเธอสังเกตเห็นแสงสว่างเล็กๆบนหน้าจอสัญญาณที่บ่งบอกถึงดาวที่เคยถูกยุบลงไปอยู่ในความมืดหน้าจอ แสดงภาพเศษซากของดาวโลกที่เคยมีชีวิตชีวา และดวงจันทร์ที่เป็นเศษส่วนที่เหลืออยู่
นั่นคือโลก
มาราพูดเบาๆกับตัวเองเสียงที่เธอไม่ได้ยินจากผู้คนมากว่า100 ปีทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง
ถ้าเราไปที่นั่นอาจจะยังมีอะไรที่รอเราอยู่
วันถัดมามาราได้รวบรวมกลุ่มเพื่อนที่เต็มไปด้วยความหวังชาลีนักวิทยาศาสตร์หนุ่ม ลิลลี่สาวผู้มีจิตวิญญาณนักผจญภัย และพรช่างเครื่องผู้มีความสามารถในที่สุดพวกเขาตัดสินใจที่จะเผชิญความเสี่ยง และออกเดินทางไปยังเศษซากของดาวโลก
ถ้าเราไปเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ชาลีแนะนำขณะมองไปยังแผนที่ดาว
เราต้องตรวจสอบระบบพลังงาน และเครื่องมือที่มีอยู่
แล้วเราจะหาที่หลบภัยที่ไหน ลิลลี่ถามด้วยความกังวล
เราจะต้องระวังอย่างสูงแต่ฉันเชื่อว่าเราสามารถทำได้
มาราตอบด้วยความมั่นใจ
ถ้าเราไม่ลองเราจะไม่มีวันรู้